ใครที่กำลังมองหาของเล่นของสะสมต้องร้านนี้เลย jaytoy ไม่ว่าจะเป็นของเล่นสาย Kamen Rider อุลตร้าแมนซูเปอร์เซนไตที่มีให้เลือกซื้อทั้งสินค้าพี Bandai สินค้า Exclusive และสินค้าทั่วไป ครบจบในที่เดียว สามารถสั่งซื้อได้ทาง Fanpage Facebook หรือว่าทาง Shopee ก็ได้เช่นกัน ของแท้ของดีในราคามิตรภาพต้องร้านนี้เท่านั้นนะ jaytoy Thailand ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม BrightRider นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวของเล่นลายที่ผมไม่ได้เล่นมาสักพักนึงแล้วนะครับผมกับลายของ so-do นั่นเองนะครับก็ล่าสุดเนี่ยเขาได้ออกเป็นซีรีส์ของ Kamen Rider Revice มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งในเซตนี้เนี่ยที่เป็นเซตแรกของซีรีส์ Revice เนี่ยก็จะประกอบไว้ด้วยกันสามซีรีส์ก็คือ Revice Saber แล้วก็ Zero-one นั่นเองนะฮะแต่ว่าผมเก็บแต่ Revice นะก็เลยเอามาแค่หกกล่องนี้เท่านั้นเองนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะจะมารีวิวเซตหกกล่องนี้ให้ได้ดูกันนั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล่องคู่แรกนะครับผมซึ่งพวกจุดเด่นของลาย so-do เนี่ยก็คือสองกล่องนะครับจะประกอบเป็นหนึ่งตัวนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวของรีวายนั่นเองนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะบอกนะครับผมว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล่อง part body นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของกล่อง part เกราะนั่นเองนะครับก็นอกเหนือจากนี้ที่เป็นซีรีส์ของรีไวเนี่ยก็จะเป็นพวกตัวของสตริโอสนะครับผมวาลแคนวาคิลี่อะไรจากซีรีส์ zero-one กับเซเบอร์นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะมาถึงกล่องคู่ที่สองนะครับผมก็คือตัวของ Vice นั่นเองนะครับซึ่งกล่องไว้เนี่ยผมซวยหน่อยนะตรงที่ว่าตอนที่จะหยิบมาถ่ายรีวิวน้ำดันหกนะครับผมอย่างซวยเลยนะครับเห็นไหมเป็นริ้วเลยนะครับผมก็เป็นเบอร์สามกับเบอร์สี่นะสำหรับกล่องคู่นี้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะฮะเป็นตัวของ Vice แทนนะครับผมแล้วก็ตัวเดิมๆนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในกล่องคู่สุดท้ายนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของ part เปลี่ยนเป็นร่างรีมิกนั่นเองนะครับในส่วนของด้านหน้ากล่องจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเบอร์ห้าและเบอร์หกนั่นเองด้านหลังนะครับผมอันนี้ก็จะบอกนะครับผมอันนี้เนี่ยมันจะมีเป็นในส่วนของ part ซีรีส์ของเซเบอร์ด้วยนะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้แกะออกมานะครับผมจะแกะออกมาแค่ part ของรีไวเท่านั้นเองนะอันนี้จะเป็น part ทั้งคู่เลยนะสำหรับสองกล่องนี้นะครับโอเคก็เรารีวิวตัวกล่องไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปแกะดูตัวด้านในกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวของ Kamen Rider Revice Rex Genome นั่นเองนะครับก็อันนี้เนี่ยผมแอบเอาไปติดสติกเกอร์กับทำสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวฐานก่อนละกันนะครับตัวฐานเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะปรับเปลี่ยนในส่วนของไอตัวก้านเสียบตรงนี้นะครับผมที่เป็นแท่งๆตรงนี้นะทำให้มันดูเรียบมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีมือหนึ่งคู่นะครับแล้วก็จะมีเขียนว่า Kamen Rider Revice Rex Genome นั่นเองนะครับผมในส่วนบริเวณตรงนี้นั่นเองนะฮะอ่ะต่อมามาดูกันในส่วนของตัว fig นะครับผมตัว fig เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะเฉดสีเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันหลักๆสามเฉดนะครับผมตัว ดี วาย นะครับก็จะเป็นสีชมพูสีม่วงแล้วก็สีฟ้าทะเลนั่นเองนะครับผมก็ในส่วนของไอ้สีม่วงกับสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสี metallic ด้วยนะครับแล้วก็สีส่วนใหญ่ที่ผมเติมเข้าไปเนี่ยก็คือสีฟ้าทะเลนั่นแหละนะครับผมเพราะว่ามีกันดั้ม marker ที่เฉดสีมันตรงกันพอดีนะครับผมนี่นะฮะเติมด้านหลังไปด้วยนะเพราะว่าตอนแรกได้มามันดูเรียบๆนะครับผมไม่ค่อยสวยนะครับก็เลยเติมเข้าไปนะครับประมาณนี้มาดูกันในส่วนของการดีไซน์ก่อนนะครับหัวเนี่ยจะ เห็นคนเขาบอกว่าหน้ามันคล้ายๆวีนอมในมาเวลนะก็จริงแหละ เพราะว่ามันจะมีเป็นแบบฟันเนี่ยเห็นไหมจากซ้ายไปขวาเลยนะครับแบบเหมือนฉีกยิ้มอ่ะแล้วก็ตาเนี่ยจะดูดุๆหน่อยนะครับเพราะว่าพล็อตเรื่องของซีรีส์รีไวซ์เนี่ยมันจะเกี่ยวกับพวก demon นะครับพวกปีศาจอะไรพวกนี้นะครับผมก็เลยดีไซน์มันจะดูแบบดุดันนิดนึงนะครับผมแล้วก็ในส่วนหน้าอกนะครับจะมีเป็นเซรักทีเร็กนะครับผมก็คือพลังที่เขาใช้นั่นเองนะซึ่งเป็นร่างหลักของตัว รีไวซ์ด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับเลขห้านะครับผมแล้วก็ลวดลายนะครับในส่วนของหน้าอกนะฮะแต่ว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างเสียดายในส่วนของตัว driver ไปหน่อยนะตรงที่ว่าตัว Vistamp เนี่ยมันดูเป็นก้อนๆไปหน่อยนะถึงแม้ว่าจะเป็นสติกเกอร์จะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าไอในส่วนที่มันเป็นตาปั๊มในส่วนของขวามือเนี่ยดูสวยดีนะดูละเอียดดีนะครับผมดูรู้เลยว่าเป็นแบบไดโนเสาร์นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของขานะครับอันนี้ผมก็จับ action ท่าอะไรไปพอสมควรนะก็จะแบบมี damage นิดนึงนะครับผมเป็นสติกเกอร์นะครับประมาณนี้นะฮะเท้านะครับผมด้านใต้ก็จะเป็นรูนะเพราะว่าเอาไว้เสียบกับตัวฐานนั่นเองนะมันจะไม่เหมือนกับ เอส เอฟ ที่เป็นแบบให้ลวดลายมานะครับผมประมาณนี้ก็ต่อมานะครับผมมาดูกันในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับซึ่งปีนี้เนี่ย Bandai เขาค่อนข้างเคลมมาในส่วนของการซ่อนข้อต่อนั่นเองนะครับผมปีนี้แบบจุดเด่นๆแล้วก็คือการซ่อนข้อต่อของตัว fig นั่นเองนะครับที่เห็นเด่นๆแล้วก็คือในส่วนของข้อพับแขนนะครับผมแล้วก็ต้นขาที่มันจะทำไอ้ส่วนของเกาะขาดูสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของหัวก่อนนะครับหัวเนี่ยจะสามารถขึ้นได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลงได้ประมาณนี้ลงได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็จะสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผมแล้วก็ในส่วนของแขนนะครับผมเกาะไหล่ก็จะติดกับแขนเลยนะครับจะสามารถขึ้นได้ประมาณนี้ก็ขึ้นได้สูงนะครับผมสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็จะสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับไอ้ส่วนของก้านจอยแขนเนี่ยมันจะเป็นก้านจอยแบบนี้เลยนะครับมันจะเหมือนกับซีรีส์ของเซเบอร์เลยนะครับผมแบบเดียวกันนะฮะแล้วก็ไปหน้าไปหลังได้นะครับจะคล้ายๆกับ butterfly joint นะครับผมแล้วก็ bicep หมุนได้นะครับผมนี่นะฮะนี่ หมุนได้ยัน bicep นะครับผมแล้วก็ในส่วนของไอ้ส่วนที่เป็นข้อพับแขนตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้มันก็จะทำมาให้ดูสูงขึ้นนะปิดไอ้พวกช่องโหว่ที่มันเนี่ยเห็นไหมจะเป็นแบบช่องที่ทะลุไปเห็นข้างหลังนะครับก็ทำมาสูงขึ้นนะครับจะได้เนียนขึ้นนะแล้วก็จะสามารถพับขึ้นได้ประมาณนี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็น single joint เนี่ยแต่ว่าขึ้นได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มือนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับผมมือเนี่ยก้านจอยจะเป็นเหมือนเซเบอร์เลยนะครับจะเป็นก้านจอยกลมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะชึบเสียบกลับเข้าไปแล้วก็เอวเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนทุกๆปีก็คือหมุนได้อย่างเดียวนะครับอันนี้แอบเสียดายนะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะเพิ่มในส่วนของการก้มเงยมาสักทีนะครับผมรอมาหลายซีรีส์แล้วเนี่ยนะไม่ทำสักทีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของขานะครับขาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันทำตรงนี้มาสูงขึ้นนะก็เลยต้องดึงมาหนึ่ง step ก่อนนะถ้าเกิดว่าจะยกขานะครับผมแล้วก็นี่ ยกขึ้นไปจะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ดันมันกลับเข้าไปเห็นไหมเข้าที่นะครับก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ แหวกได้นะครับผม แล้วก็เวลาจะให้กลับเข้าที่นะครับนี่ แหวกได้แบบสุดนะเออไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมแล้วก็ในส่วนของนี่นะครับผมหัวเข่านะครับจะสามารถพับได้ประมาณนี้นะครับนี่มี ที่ซ่อนข้อต่อด้วยนะครับผมแล้วก็ขาเนี่ยจะสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะในส่วนของตัว Revice Red Genome นั่นเองก็ต่อมานะครับผมก็มากับตัวกล่องที่สามและสี่ก็คือ Kamen Rider White Red Genome นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีเหมือนกันเลยก็คือฐานนะครับฐานเนี่ยจะเขียนว่า Kamen Rider White Red Genome นะแล้วก็มือหนึ่งคู่นะครับผมเหมือนกันเลยครับตัว Revice นะครับอ่ะมาดูกันที่ตัวของ Vice นะครับผมตัวของ Vice เนี่ยเฉดสีมันจะคล้ายๆกับตัวของ Revice เลยนะจะมีเป็นสีชมพูนะครับผมสีม่วงนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะยึดเฉดสีหลักๆก็คือสีดำนั่นเองนะที่โดดเด่นมาเลยนะครับผมแล้วก็ดีไซน์ตัวนี้นะครับนี่หัวค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะตัวนี้มันก็จะเป็น buddy ของพระเอกเนาะก็จะเป็นแบบเวลาแปลงร่างตัวนี้ก็จะโผล่มาด้วยนะครับนี่ก็จะใส่หมวกแบบคล้ายๆกับหมวกทีเร็กนะครับผมแล้วก็ด้านในจะเป็นหน้าของไรเดอร์นั่นเองนะครับคล้ายๆกับฟันด้วยนะแล้วก็หน้าอกเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวของรีวายเลยตรงที่ว่าเป็นสัญลักษณ์ทีเร็กเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเลขศูนย์นะถ้าเกิดว่าเราเอาตัวของรีวายมาต่อกันเนี่ยก็คือห้าสิบนั่นเองนะครับผมก็คือห้าสิบปีไรเดอร์นั่นเองนะที่เขาฉลองกันนั่นเองนะครับก็มีการแอบใส่กิมมิคเล็กๆน้อยๆมาด้วยนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัวเข็มขัดตัวนี้จะไม่ได้เด่นอะไรเท่าไหร่นะครับจะเรียบๆนะครับผมแล้วก็จะมีพวกกรงเล็บซ่อนอยู่ตามขาตามแขนอะไรพวกนี้นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถรีมิกเป็นไดโนเสาร์ได้นั่นเองนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นผ้าคลุมนะครับก็มีจุดขยับนะตัวนี้นะครับผมแล้วก็หางนะครับผมประมาณนี้นะฮะมาดูกันในส่วนของจุดขยับนะครับอันนี้ผมจะไปไวหน่อยนะเพราะว่าจุดขยับมันคล้ายๆกันนะครับหัวขึ้นได้ประมาณนี้นะครับก็ขึ้นได้เยอะนะแล้วก็ก้มไม่ค่อยได้นะครับผมติดในส่วนของดีไซน์ผ้าพันคอที่เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับแขนนะครับผมจะสามารถขึ้นได้ประมาณนี้ขึ้นได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าตัวเกาะไหล่เขาไม่ได้ทำมาเหมือนตัวรีไวนะอันนี้จะ fix มาเลยนะครับผมแล้วก็ไปหน้าไปหลังได้หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผม biceps นะครับหมุนได้เหมือนกันนะครับชิป แล้วก็ในส่วนของข้อพับแขนนะครับจะสามารถขึ้นได้ประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับมือนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับผมเป็นบอลจอยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าอกนะครับเอวเนี่ยสามารถหมุนได้อย่างเดียวนะ ไม่สามารถก้มเงยได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของขานะครับผมก็สามารถขึ้นได้นะครับแล้วก็ในส่วนของหัวเข่าพับได้นะครับพับได้เยอะนะแล้วก็ในส่วนของเท้าจะสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับผมขึ้นลงได้นะครับประมาณนี้นะในส่วนของตัว Kamen Rider Vice นั่นเองนะครับผมก็ต่อมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกล่องเบอร์ห้าและหกนั่นเองนะซึ่งจะเป็น part เปลี่ยนเอาไว้เปลี่ยนร่างเป็นร่างรีมิกของ Revice นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราเอา part ทั้งหมดนี้เนี่ยไปเปลี่ยนร่างของ Revice กับ Vice เนี่ยเป็นร่างรีมิกกันเลยดีกว่าครับผม โอเค ก็ทำการต่อประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับร่างของรีมิกนะครับผมเร็กจีโนมนั่นเองนะครับนี่นะฮะก็จากที่เห็นคลิปที่ผมได้ต่อไปก็น่าจะสัมผัสได้ถึงความลำบากนะครับผมความทุลักทุเลนะครับผมกว่าจะประกอบเสร็จนะฮะแทบร้องนะครับผมนี่นะครับผมก็คือโดยรวมของร่าง T-Rex นะครับผมที่เป็นร่างรีมิกนั่นเองนะครับโอ้โหด้านหน้าส้นตีนมากนะครับผมแต่พอดูด้านข้างแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคนะเออดูดูสวยเลยแหละนะครับเพราะว่าในซีรีส์มันดูตลกอะแต่ว่าพอเอามาประกอบเป็นลายของ so-do มันดูน่ารักดีนะครับผมเนี่ยเห็นไหมน่ารักเลยนะครับแล้วก็ไอหัวไดโนเสาร์เนี่ยไอที่เป็นเนี่ย T-Rex เนี่ยก็ดูโอเคนะเออดูเป็นหน้าไดโนเสาร์จริงอะเนี่ยเห็นไหมโอเคเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นสัญลักษณ์ของรีไวด้วยนะครับผมนี่นะที่มันล้อนะว่าแบบเออเอาไว้ไปจุ่มตูดของรีไวนะครับผมร่างรีมิกนะครับ นี่นะซ้ายขวาประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ action อะไรไม่ได้มากนะเพราะว่าพอประกอบมาเป็นร่าง T-Rex แล้วเนี่ยก็คือตั้งโชว์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีเป็นไอฐานค้ำที่ผมได้บอกไปนะครับผมชิ้นนี้นะแต่ว่าพอดีผมประกอบเสร็จแล้วมันไม่ล้มนะครับก็เลยไม่ได้ใช้นะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่ะมาดูรอบๆอีกสักหนึ่งทีนะครับนี่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ไม่เอาด้านหน้านะด้านหน้านี่เร็วซ่ามากนะครับผมนี่ด้านข้างโอเคเลยด้านข้างนี่เยี่ยมเลยนะครับผมนี่มีหางนะครับไอหางก็คือผ้าพันคอของไอตัวไว้นั่นแหละนะครับกับหางมันนั่นแหละนะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือร่างรีมิกของเร็กจีโนมนั่นเองนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว SO-DO Kamen Rider Revice นั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยมันน่าเล่นกว่าปีก่อนๆนะตรงที่ว่ามันเพิ่มลูกเล่นการรีมิกเข้ามานะครับผมทำให้แบบเออลูกเล่นมันดูแบบหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็พวกจุดขยับพวก detail อะไรเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะลาย so-do เนี่ยผมรู้สึกว่านับวันมันยิ่งทำออกมาได้แบบดีมากยิ่งขึ้นกว่าปีก่อนๆนะครับผมประมาณนี้แล้วก็สำหรับ so-do ของ Kamen Rider Revice Set สองนะครับผมก็จะมีออกมาสิ้นเดือนนี้แล้วด้วยนะครับก็จะประกอบไปด้วยร่างของเมกาโลดอนร่างอีเกิลร่างแมมมอสแล้วก็ Kamen Rider Demon นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมรีวิวเนี่ยฝากกันกระทืบไลค์คลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับผมก็ถ้าเกิดว่ากระแสตอบรับดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อมารีวิวอย่างแน่นอนนะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะมารีวิวหรือว่ารีวิวอะไรฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ